สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาเฉลยใบงานที่สองนะครับ เรื่องการหาค่า ของเลขยกกำลังนะครับอ่าเป็นใบงาน dltv และวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในหน่วยที่สามนะครับ มาดูข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าจงหาค่าของเลขยกกำลังต่อไปนี้ สอง ยกกำลังหกใช่ไหมครับ สอง ยกกำลังหกหมายถึงอะไรครับ สอง ยกกำลังหกนะครับ มีค่าเท่ากับ สอง คูณกันนะครับ ทั้งหมด หก ตัวนะครับ หก ตัวนะครับ เวลานักเรียนพูดนะครับ พูดเป็นตัวนะครับ ไม่พูดเป็นครั้งนะครับ ความหมายมันต่างกันนะครับ อ่ะ ก็จะได้เป็นสองคูณกันทั้งหมดหกตัวนะครับ สองคูณสองเป็นสี่นะครับ สี่คูณสองเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหกนะครับ สิบหกคูณสองเป็นสามสิบสอง สามสิบสองคูณสองเป็นหกสิบสี่นะครับ เพราะฉะนั้น สองกำลังหกนะครับ มีค่าเท่ากับหกสิบสี่ ข้อที่สองนะครับ ลบสี่ยกกำลังสามนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่วงเล็บ นั่นหมายความว่า สี่เนี่ยไม่ได้ติดลบนะครับ แต่ว่าลบเนี่ยมันอยู่ข้างนอกนะครับ ก็เป็นลบ แล้วก็สี่ยกกำลังสามหมายถึง สี่คูณกันสามตัวนะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะใส่ลบรอไว้ก่อนนะครับ เพราะลบอยู่ข้างนอกนะครับ สี่คูณสี่นะครับ สี่ สี่ สิบหก สิบหกคูณสี่นะครับ มีค่าเท่ากับหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นข้อที่สองตอบลบหกสิบสี่นะครับ ข้อที่สามครับ อ่ะ อันนี้ลบห้านะครับ ทั้งหมดยกกำลังห้านะครับ มันจะมีค่าเท่ากับ ลบห้า คูณกันทั้งหมด ห้าตัวนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับลบห้าคูณกันทั้งหมดห้าตัวมีค่าเท่ากับห้าคูณห้านะครับได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณห้านะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณกับ คูณกับอีกห้านะครับ เป็นหกร้อยยี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบห้าคูณห้านะครับ เป็นสามพันหนึ่ง ร้อยยี่สิบห้านะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเครื่องหมายนะครับฐานติดลบอยู่ใช่ไหม ฐานติดลบอยู่แล้วเลขชี้กำลังเป็นจำนวนคี่นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้นะครับ เป็นลบนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ ฐานเป็นจำนวนเต็มลบ แล้วเลขชี้กำลังเป็นจำนวนคู่นะครับคำตอบที่ได้จะมีค่าเป็นบวกนะครับ ข้อที่สี่ สิบยกกำลังสามนะครับ หมายถึงสิบคูณกันทั้งหมดสามตัวนะครับ สิบคูณสิบนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณสิบนะครับมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นสิบยกกำลังสามนะครับมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ข้อที่ห้าครับสิบเอ็ดยกกำลังสี่นะครับ หมายถึงสิบเอ็ดคูณกันทั้งหมดสี่ตัวนะครับ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดนะครับ เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคูณกับอีกสิบเอ็ดนะครับเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คูณกับสิบเอ็ดนะครับมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน หกร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ห้านะครับสิบเอ็ดยกกำลังสี่ มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ที่หกนะครับสามยกกำลังห้านะครับหมายถึงสามคูณกันทั้งหมดห้าตัวนะครับ มีค่าเท่ากับสามคูณสามเป็นเก้า สามคูณสามเป็นเก้านะครับ เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดคูณสามเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับ แปดสิบเอ็ดคูณสามมีค่าเท่ากับสองร้อยสี่สิบสามนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ อ่า ข้อที่เจ็ดนะครับ มันเป็นลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสามนะครับ มันนำมาเขียนได้ก็จะกลายเป็น อ่า ลบสี่คูณกันทั้งหมดสามตัวนะครับ จะแตกต่างจากข้อที่สองนะครับ เห็นไหมครับ ข้อที่สองเนี่ยมันเป็นลบสี่ยกกำลังสามนะครับ แต่ว่าในข้อที่เจ็ดเนี่ยมันเป็นลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสามนะครับ เหมือนเดิมครับ คำตอบนะครับ สี่คูณสี่เป็นสิบหกนะครับ สิบหกคูณสี่เป็นหกสิบสี่นะครับ ฐานเป็นจำนวนเต็มลบนะครับ เลขชี้กำลังเป็นจำนวนคี่ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ต้องติดลบนะครับ ต่อไปข้อที่แปดนะครับ ลบห้าทั้งหมดยกกำลังสี่นะครับ มันก็คือลบห้าคูณกันทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ลบห้าคูณลบห้านะครับ อ่ะห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าคูณห้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณห้าเป็นหกร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหกร้อยยี่สิบห้า ทีนี้ในส่วนของเครื่องหมายนะครับ ฐานเป็นจำนวนเต็มลบใช่ไหมครับ เลขชี้กำลังเป็นจำนวนคู่ เพราะฉะนั้นค่าที่ได้เป็นบวกนะครับ ก็ตอบหกร้อยยี่สิบห้านะครับ ข้อที่เก้านะครับ ลบสิบยกกำลังสามนะครับ ก็มีค่าเท่ากับลบนะครับ แล้วก็สิบคูณกันทั้งหมดสามตัวนะครับ สิบคูณสิบนะครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณสิบนะครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งพัน อย่าลืมเครื่องหมายลบที่ติดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่เก้านะครับ ลบสิบยกกำลังสามมีค่าเท่ากับลบหนึ่งพันนะครับ ข้อที่สิบครับ ลบสิบเอ็ดทั้งหมดยกกำลังสี่นะครับ นำมาเขียนได้ก็จะเป็นลบสิบเอ็ดคูณกันทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ในส่วนของเนื้อหาเลขยกกำลังนะครับ จะ ค่อนข้างง่ายนะครับ จะไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ ถ้าเรารู้จักฐาน รู้จักเลขชี้กำลังนะครับ หรือถ้าเรารู้จักสมบัติต่างๆของ เลขยกกำลังนะครับ เราก็จะสามารถทำโจทย์ได้นะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน หกร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเครื่องหมายนะครับ ฐานเป็นจำนวนเต็มลบนะครับ เลขชี้กำลังเป็นจำนวนคู่นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้เป็นจำนวนบวกนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของการเฉลยใบงานที่สองของหน่วยที่สามนะครับ ของนักเรียนชั้นม หนึ่งนะครับ ครูย้ำอีกครั้งนะครับว่า ในกรณีที่ ฐานเป็นจำนวนเต็มลบ เลขชี้กำลังเป็นจำนวนคี่ ค่าที่ได้เป็นลบนะครับ ถ้า ฐานเป็นจำนวนเต็มลบ เลขชี้กำลังเป็นจำนวนคู่ ค่าที่ได้เป็นบวกนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ